เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับนำโดยผบตรเนี่ยนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขและก็รองผบตรเนี่ยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เขาแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีผู้กำกับโจ้ถุงดำเขาบอกอย่างนี้ว่าคดีนี้เนี่ยตอนนี้ตำรวจสรุปสำนวนแล้วและจะส่งสำนวนสั่งฟ้องให้กับอัยการเนี่ยผู้กำกับโจ้ก็ดีรวมกับพวกเนี่ยทั้งหมดเจ็ดคนส่งให้อธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตนะครับในช่วงบ่ายวันนี้บ่ายวันที่สามคดีนี้มีนางสาวจันจีราแม่ของน้องมาวินคือผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละและก็พันตำรวจเอกสุทธินันท์เนี่ยเป็นพนักงานสอบสวนสองคนนี้เนี่ยจะเป็นผู้กล่าวหาผู้ต้องหามีทั้งหมดเจ็ดคนท่านผู้ชมผมไม่ต้องเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามแล้วนะอย่างที่ทราบกันเป็นตำรวจทั้งหมดคดีนี้สอบสวนพยานปากไปทั้งหมดสามสิบห้าปากพยานเอกสารจำนวนสิบสี่รายการและก็พยานวัตถุพยานเนี่ยจำนวนอีกเจ็ดรายการเขาบอกอีกว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยลงความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหมดเจ็ดคนฐานความผิดเนี่ยสี่ข้อหาด้วยกันท่านผู้ชมนะฮะข้อหาที่หนึ่งเนี่ยนะครับร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตข้อหาที่สองเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานของรัฐร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ที่ใช้อำนาจหรือตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตข้อหาที่สามท่านผู้ชมร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือกระทำทารุณโหดร้ายข้อที่สี่เนี่ยนะครับร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจนั่นเองหรือของผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายจนผู้ถูกข่มขืนใจเนี่ยต้องกระทำการนั้นไม่กระทำการนั้นหรือจำยอมต่อสิ่งนั้นท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นสี่ข้อหารองผบเนี่ยยังบอกอีกว่าสำหรับคดีรถหรูเนี่ยนะฮะของผู้กำกับโจ้เนี่ยที่จับกุมรถเถื่อนส่งศุลกากรเนี่ยจำนวนกว่าสี่ร้อยคันนั้นเนี่ยคืบหน้าไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพบพิรุธทั้งการจับกุมรถที่ไม่มีที่มาที่ไปพิรุธเรื่องการรับสินบนนำจับขณะนี้เนี่ยกำลังขยายผลอยู่คดีนี้มีผู้เกี่ยวข้องหลายคนทั้งคนที่เกี่ยวกับธุรกิจของอดีตผู้กำกับโจ้ก็มีเจ้าหน้าที่ศุลกากรก็มีตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมตำรวจก็ดีหรือปปงก็ดีได้ทำการอายัดทรัพย์ของผู้กำกับโจ้ที่สันนิษฐานว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคฤหาสน์ที่ย่านบางชันมูลค่าเนี่ยห้าสิบเจ็ดล้าน รถอีกยี่สิบสี่คันมูลค่าประเมินเนี่ยประมาณสักเจ็ดสิบล้านคอนโดมิเนียมอีกหนึ่งยูนิต หนึ่งจุดห้า ล้านบาทปืนอีกสิบแปดกระบอกเป็นเงินทั้งหมดเนี่ย เจ็ดแสนสองหมื่น รวมรวมเนี่ยหนึ่ ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทขณะที่ตาโจ้เนี่ยโจ้ถุงดำเนี่ยมีหนี้สินด้วยนะเห็นรวยอย่างนี้เขาบอกมีหนี้สินอีกเจ็ดสิบหกล้านก็ทำให้เหลือหักรบกลบหนี้กันเลยเนี่ยเหลือทรัพย์สินประมาณห้าสิบสามล้านก็ตรงนี้ก็เป็นความคืบหน้า ไปด้านทนายมั่งท่านผู้ชมนะทนายของผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาชื่อนายโชคชัยอ่างแก้วเขาบอกตำรวจเนี่ยจะส่งฟ้องใช่ไหมตาโจ้เนี่ยปฏิเสธทุกข้อหาสี่ข้อหาเนี่ยตาโจ้ปฏิเสธหมดและก็รอให้ส่งอัยการเอาสำนวนเนี่ยส่งอัยการจะได้ประกันตัวเพราะตอนนี้เตรียมเงินประกันตัวไว้แล้วหนึ่งล้านบาทก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมข่าวข่าวคร่าวๆเนี่ยของผู้กำกับโจ้ถุงดำนะประมาณนี้เอามาอัปเดตให้ฟังก็ต้องรอต่อไปตอนนี้ตำรวจพร้อมที่จะส่งอัยการทนายก็พร้อมที่จะประกันตาโจ้ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปว่าสุดท้ายจะได้ประกันไหมและคดีจะออกมารูปแบบไหนรอติดตามตอนต่อไปครับ